สวัสดีค่ะ หอมแดงไดอารี่ตอนพิเศษ ตอนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงจริงด้วย ขอบคุณครับพี่คอช ฉลาม
ไม่ครับ
ฉลามหอมน่ารักไหม
ไม่
โอ้มันรกจังอะ
ลกเหรอ
อืม
ไม่น่ารัก
งั้นจริง พี่ลิกหนูน่ารักจะตาย
เห็นมามีไหมน่ะ
อามีมาหรือยังหมอมีตื่นหรือยังก่อน
เห็นไหมน่ะ
ไหนอามี อามี อามีครับ
ครับลูกว่าไงครับนี่หอมแดงนี่พี่ชายหนูชื่อลิกเติร์ก
หนูเจอตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
พี่ร้องเพลงให้ฟังยัง
หนูได้ยินเขาร้องเพลง หนูก็เลยเดาว่าน่าจะใช่
ฉันยังไม่นอนเลยครับจ่า
แล้วก็ใช่ด้วย
แล้วก็ใช่ด้วยสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับนี่ฮัลโหลลิกอันนี้น้องชื่อหอมแดงลูก
รู้แล้ว
อ่ะชิน้อยชิน้อยหอมน่ารักไหมมามีดูหอมหอมไปซื้อหมวกมาเพิ่ม
ไหนอะหนูใส่เยอะอย่างนี้หนูไม่กลัวหัวเหม็นนะลูกร้อนนะที่ซัมเดย์อากาศซัมเดย์มันร้อนนะลูกนะ
หนูอยากติดปีกให้ไดโนเสาร์
ผี
สิบปีให้ไดโนเสาร์ด้วย
ติดปีก
ดูน้องดิ
หนูอยากใช้อ่ะ
เดี๋ยวมีเอาให้ไหนดูดิไหนโอ้โห
อ่ะ
แล้วหนูใส่อะไรเยอะแยะลูก
ด้านขวาด้านขวาเสริมบารมีด้านซ้ายเสริมดวงความรัก
แล้วบนหัวลูก
บนหัวเสริมความน่ารัก อ่ะ ไม่น่ารักเหรอคะ
มีว่าเราน่ารักครับลูกมีว่าเราไปทำภารกิจกันดีกว่า
น่ารักแหละ
ธุรกิจอะไร
แต่หนู
ไปร้องเพลงพี่ร้องน้องๆเต้นแล้วก็หาตังค์เปิดหมวก
ทำไม ทำไมหนู หนูใส่กางเกงแบบนั้นน่ะ
ไหนอะลูก
หนู
น่ะ
มันใส่สบายดีนะพี่
น้องเขาชอบเซอร์เซอร์ลูก
ฮะ
เซอร์เลยอ่ะ
ใช่
สะทุน
ฮะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
พี่
อย่า
หยอก
หนู
ว่าน้อง อย่าว่าน้อง
หยอกหยอก
มามี
ว่าจะน้องร้องไห้
มันเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
อ๋อ น้องร้องไห้แล้วหนูแบบใครหอมแดงลูก
เมื่อกี้หนูไปเจอพี่รีคอร์ที่เลเวลหนูก็เลยกลับกับเขาเมื่อวานหนูไปเลเวลหนูไปตีปืน4 ทีไม่ติดสักที
หนูมีเงินแดงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะค่ะมามีแต่ว่าหมดแล้ว มันหมดเลยอ่ะ
หมดเลยเหรอ
หมดตู้เลยเหลืออยู่2,000
น้องมีอาวุธเยอะกว่าหนูอีก
2,000 น้องก็เพิ่งมาลูกหนูก็เพิ่งมาแต่หนูก็มีนี่แล้ว
น้องมีไม้พูด้วย
หนูก็เพิ่งมาได้ไม่กี่วัน
หนูมานานกว่าน้องอีกหนูยังมีแค่สวิตเอง
ใช่
พี่มาตั้งแต่วันไหน
ถามมีดิ
พี่เขามาหลายปีแล้วลูกแต่เขาเพิ่งกลับมาเล่นนะลูก
อ้าอยู่มาเป็นปี
ใช่แต่พี่เขาไม่ค่อยเข้ามาให้ลูกแบบเขาไปอยู่ที่หนึ่งอะ
อามีแล้วคนนี้ใครอะ
ที่อีก กุชชี่
ดินแดง
แต่กุชชี่เขาอยากเป็นพี่หนูอะเขาบอกเขามีไปส่งเขาเรียนมาแล้วเขาโตแล้วอะลูก
คือโต
มีให้กินยาเพิ่มอายุแล้ว ตอนนี้เขาเป็นพี่หนูแล้ว
อ่ะเขาเป็นลูกหมามีเหรอ
แล้วตอนนี้เขามีแก๊งแล้วใช่ตอนนี้เขามีแก๊งแล้วด้วยเขาก็เลยโตแล้ว มีให้เขามาเล่นแก๊งแล้วเขาเลยโตขึ้น นี่
โตเท่าไหร่อ่ะมามี เขาโตเท่าไหร่เขาโตเท่าไหร่
อายุ18ครับ
เท่าหนู
นี่ไงแต่เราเป็นผู้ชายเราต้องเลี้ยงน้อง
ได้เลย
เกิดเดือนอะไรคะ
มกราครับ
ถามเยอะจังอ่ะ
อ่ะก็ต้องไล่ไงปีเดียวกันฉะนั้นแล้วก็ต้องถามเดือนเขาเกิดก่อนหนูอยู่ดีมามีหนูเกิดตั้งปลายปี
อืม โอเคโอเคก็เป็นพี่ต้องเลี้ยงน้องเนี่ยเรามีน้องสาวเราเป็นพี่ชายเราต้องเลี้ยงน้องนะลูก
น้องดื้อไหมครับ
ไอชีเอลไม่มาหาหนู
สมมุติ สมมุติถ้าน้องดื้อร้องแทงเอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ไม่
ฮะ
ไม่
เตะแล้วจุกเลยเนี่ย
ถ้า ถ้า ถ้าน้องดื้อเราต้องแบบอุ้มแบบบอกน้องว่าให้ดื้อกว่านี้อีกต้องสนับสนุนกันนะลูกเราเป็นพี่น้องกันอ่ะ
ฮะ
อ่ะ หนูจะเป็นเด็กดื้อ
ใช่ ใช่เอาเลยแล้วถ้าเขาถามทำไมดื้ออย่างนี้ลูกใคร ลูกป้าเรียกับลูกหมามีรถคล่องอะไรก็โทรหามี09024แบบนี้ลูก
ลูกมามี ข้องอะไรก็โทรหามามี
เออ บอกเลยคล่อง
นี่เบอร์อะไรครับ
ข้อง
อะไรก็โทรหามี
ข้องอะไรข้องอะไรก็โทรหามามีหอม
เออ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ลูกเบอร์มี09024ข้องอะไรโทรไปอย่ามายุ่งกับหนู
09024ข้องอะไรโทรมาโทรมาเดข้องอะไรก็โทรมาเด
เอ อ เออเธอไปดิ และนี่เดี๋ยวมีสอนบัฟอันนี้หนูบัฟเป็นยังลูกอันนี้เรามาอยู่ในบ้านป่าเมืองเถื่อนนะลูกที่นี่มันคือเมืองเถื่อนอะมีจะสอนเลย
บับ
ไป สมมติเราตีเขาตาย ไอ้กระจอก
เอ็กชอก
ไม่ได้ลูกมันน้ำเสียงเรามันนุ่มเรายังไงอะเอาใหม่เอาใหม่ไอ้กระจอก
เอ็กชอก ไอ้กระชอกมามีแต่หนูตื่นมายังไม่ได้แปรงฟันเลยนะ
10%ละ
ไม่เป็นไรใช่ไหมเอ็กชอก
ไม่ได้
มันด่ามี
น้องด่ามี
หนูเปล่าหนูแค่
น้องด่ามีอ่ะ
มีเป็นลมมีเป็น
ซ้อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้กระจอก
ลมแล้วอ่ะ
ไอ้กระชอก
กลิ่นลืมเลยลูกเอ้ย
แล้วพี่หอมแดงไม่
ให้กระจอก
แปรงฟันอ่ะ
หนูยังไม่แปรงฟัน
ให้เด็กกระจอก
มีเป็นลมเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวมีสอนทีละคนอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากพี่ลิกพี่โตเลยอ่ะลิก ไอ้กระจอกไอ้กระจอก
นะ ให้กระจอก
เออได้อ่ะต่อไปกุชชี่
ไอ้กระจอก
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้กระจอก
ต้องเสียงเหมือนทวดอ่ะ
ไม่ไอ้กระจอก
ห้าชอบ
ไอ้กระจอก
หอมแดงมาลูก
ไอ้กระจอก
ไม่ได้เราจะนี่ก็ชอบไม่ได้เขาไม่กลัว
ไอ้กระจอก
ได้ลูก ได้ ต่อไป อันนี้เรามีสายเลือดของตาเราชื่อตาติโอเคไหมสมมติเขาแทงเราแต่เราไม่ตายเราบอกว่า
ตา
มึงทำเชี่ยอะไรกูได้อะ
มันทำเชี่ยอะไรกูได้
มึงทำเชี่ยอะไรกูได้อะ
มันทำเชี่ยอะไรกูได้อ่ะ
นะ เดี๋ยวแบบขั้นต่อไปนี้มันจะดูแบบสุดๆหน่อยนะลูกแต่มันต้องใช้ ในความเป็นจริงเวลาเราตีเราต้องใช้ลูก
ต้องใช้ใช่ไหม
แต่อย่าไปทำกับคนทั่วไปนะนอกจากทำแก๊งที่เราตีด้วย
ได้มามีแต่หนูยังไม่มีแก๊ง
ไม่เป็นไรลูกเราต้องฝึกไว้ก่อนของเงี้ยเผื่อเราแบบโดนตีตอนเราเป็นประชาชนเราจะได้มี skill play ในการบัฟลูก
งั้นหนูเอาไปตีคนที่แย่งหนูขายเงินแดงได้ไหม
ได้ลูกโอ้ยไม่ได้แทงได้แต่บัฟไม่ได้ลูก
อ่ะ
ไปบัฟเขาลูก อันนี้มันอันนั้นมันคือการแบบชิงศึกแบบชิงงานดำลูกแต่ถ้าเราแบบเขามาตีเราอะไรเงี้ยเขาตีเราแล้วแบบเราไม่ตายเราสวนกลับแล้วเขาตายอย่างเงี้ยทำงี้ลูก
อ๋อ ชิ ชุย
ไม่ได้ลูกมันจะมา
ค่ะชุย
ไม่ได้มันหน่อมแนมลูกเอาใหม่เธอฟังดีนะ
นี่ก็สอนน้อง
เต็ม เต็มจอ เต็มไมค์เต็มจอ
ไม่เดี๋ยวมิจะให้พูดทีละคนอ่านนี้ฟังนะ
อะไรมีไม่เท่
ไป ลูกคนโตเลยไป
ได้เดี๋ยวโชว์ช้อนเองอันเนี้ย
อ่ะ
หนูใช้ประจำ
อ่ะ ได้ ชุยชุยชุย
ไอ้เรื่องปรับไมค์ก่อน
มาดู
น้องฟังนะครับ
ครับ ฮะ หนูต้องทำแบบนี้ยังไง
ไม่ได้ลูก
ไม่ใช่ไม่ทุยดิ
จากเขาจะโมโหเราเป็นเขาเอ็นดูเราอีกมันก็ไม่น่ากลัวดิลูกมันไม่น่ากลัว
ใช่ ฟัง
เราต้อง
อ่ะหนู
เต็มจอ
ไม่ได้ลูกไม่ได้เอาใหม่
ไม่อาคาถุยขี้มี
เต็มจู
มัน ไม่หนำใจมันต้องเอามาเป็นแบบเป็นเนื้อด้วยอย่าเอาแต่เสียงดิ
อ่ะ
อ่ะชุย
อ่ะลิกสอนน้องลิกสอนน้องอ่ะไอ้กุชชี่ก่อนอ่ะกุชชี่
น้องฟังนะครับ
ลองกุชชี่ลองก่อนกุชชี่ลองก่อน
กักทุย
โอ้โห
กิน
<laughs> อันนี้
อ่ะ
กินเรื่อง กินเรื่อง
หนูหนูไม่ได้แปรงฟัน
ไปได้ไหมไป บอกเลย
พี่ก็ไม่ได้แปรงฟันใช่ไหม
อ่ะ
ตอนนี้ผมขึ้นไหม
อ่ะไอ้ ลิกสอนหอมแดงลูก
คิดชุย
น้องอะไรครับ
ไม่ทราบเลยครับรอประกัน
ไม่เอา
ค่ะชุย
ไม่ได้ลูกเราจะมาช่วยไม่ได้มันหน่อมแนมลูกเอาไหมไป
ถุย เอ๊ะมันมีอยู่สองรูปแบบแบบไม่มีเสียงกับแบบมีเสียงแบบไม่มีเสียงจะเป็นอย่างนี้
อ่าค่ะชุย
แบบมีเสียง แบบมีเสียงจะเป็น ถุย
มีว่าหอมแดงน่าจะไม่ผ่านข้อนี้นะลูกอันนี้มีขออนุญาตลงคะแนนไว้-10เนาะ โอเคนะลูก
ค่ะชุย
ข้อนี้หนูยังไม่ผ่านลูกเราเป็นลูกมาเฟียเราต้องมีนิสัยสัวๆหน่อยลูกสาวมาเฟีย
ค่ะชุย ค่ะชุย
ต้องให้ตาสอน
ต้องให้ตาตาตีสอน
ใช่
เดี๋ยวมีพาไปรู้จักกับตา
ตา
ตาหนูอ่ะชื่อต๊อตตินะ
ตาตุติ
ใช่
ตติด้วย
นะหนูชื่อบอลนะเดี๋ยว มาพาไปรู้จักนิสัยสัวๆจากตรงนั้น
คุณฉลามครับ
ที่ไหนเนี่ย
นบอลกับลุงตุติ
ใช่
แล้วน้ากับลุงเมื่อไหร่
นะ
อ่ะต่อไปไอ้กระจอกไปลูก
นะ
ไอ้กระจอก
ไม่ได้ไอ้กระจอก
ไอ้กระจอก
ครับมา
ไอ้กระจอก
มันเป็นเชี่ยอะไรแบบนี้ลูกลองนี่เหมือนม้าเวลาม้าบ้าม้าเคยไปบับรุ่นใหญ่ด้วย
ผมยังไม่ได้ทำต้องรอ
มันเป็นเชี่
มึงเป็นเชี่ยอะไร
พี่เดย์
ยอะไร
ครับผมไม่ใช่คนลง
มันเป็นเชี่ยอะไร
พี่เดย์เป็นคนลงเอาเครื่องผมเป็นคนเอาลง
มันเป็นเชี่ยอะไร
พอจะรู้ไหมครับได้ประมาณ
ไม่ได้ลูกมึงเป็นเชี่ยอะไร
เออ
เป็นเชี่ยอะไร
แบบนี้ลูก
ทำไมทำไมหนู
หนังปีหนึ่งอะครับ
บัฟไม่เหมือนมาวะ
ม้าว่ามันแปลกๆนะม้าว่ามัน
หนูก็พูดเหมือนหมา
ของหนูมันจะ
เป็นเชี่ยอะไรแบบนี้ลูกเราต้อง
ของหนูมันจะไม่ใช่ของหนูมันจะไปไม่เป็นอย่างนี้เลย
นายกกำหมัด
หนูจะเป็นมากกว่าเนี้ย มึงเป็นเฮียอะไรไอ้สัส
อ่ะ มันเป็นเชี่ยอะไรไอ้สัตว์
ใช่ลูก
นายกกำหมัดนะ
อ่ะ
นายกไม่ได้ยินหรอกเชื่อดิ
ไม่ได้ยินฉลามไม่ได้ยินฉลามหูตึง
โอ้บัฟแม่งยันพระเจ้าเลยลูกกู ไม่หา ขออนุญาตเด้อ
อ่ะ
ขออนุญาตเด้อไม่เกี่ยวเด้อ
อ่ะ
ไม่เกี่ยวเด้อลูกเด้อ
แต่เขาไม่ได้ยินจริงๆหมามีถ้าเขาได้ยินเขาลงมาทุบเราแล้ว
สักพักหนึ่งตายกตรงนี้มีไม่เอาเด้อลูกเด้อ
อ่ะ
ระเบิดลง
แป๊บนึงนะ
เขาจะยืนอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
ฮัลโหลไดนอนมาสภาดิพี่อยู่พี่หลามเนี่ย
เขาเป็นหุ่นทักรีปะเนี่ย
ว่า ฮัลโหลว่า
ไอ้ชาชอก
ไอ้กระจอก
ไอ้ชาชอก
ไอ้กระจอก
ไอ้ชาชอก
ไอ้กระจอก
ไม่ของหนูต้องเป็นไอ้ชาชอก
ไอ้ชอก
เอ
ไอ้ชอก
อ
นี่ก็สอนน้อง
เออ
ไอ้ชอกไอ้ชอกไอ้ชอก
ไม่ต้องงั้นแหละ นี่
สอนน้องเดี๋ยวน้อง
เรียบร้อย
เออ
เกเร
ลูกกูเรียบร้อย
ไอ้ชอก
เรียบร้อย
กับเดี๋ยวก่อน ใครสอนพูดอ่ะ
อ่ะอามี
ถ้าโดนตบปากเนาะ
อ่ะ
อะไรนะลูกหนูพูดอะไรนะ
ไอ้ชอก
หนูต้องหันหน้าด้วย
น่าโดนตบปากเนาะ
ไอ้ชอก
แล้วก็อี
น่าตบปากคนสอนนะ
ก skill หนึ่งลูกอีก skill หนึ่งอะไรนะ
อีกสกิลหนึ่งอ่า คือชื่อ
ใครสอนนะไอสัตว์ ใครสอน
พี่ ก็ดูดิมันลูกใครอ่ะ
อ่ะอันนี้
แล้วมึงจะสอนเขาทำไม
ก็ลูกผมอะก็ต้องผมก็ต้องสอนให้อยู่ในสังคม
โอ
สวยๆดิ้
ย เขาดีๆก็ดีอยู่แล้ว
อ่ะ
มึงก็ไปหาสอนอะไรนะ
พี่ก็มันลูกรถอ่ะลูกก็ต้องสอนลูกดิให้เข้าสังคมได้อ่ะ
มึงสอนในทางที่ดีดิไอ้เหี้ยนี่มึงสอนอะไรเนี่ย
หอมแดงบัฟลูกบัฟบัฟลูก
อ่ะ บ้า อ่ะทำอะไรหนูไม่ได้หรอกไอ้กระจอก
เออ บัฟบัฟเออ
คือชื่อ
ไอ้เพื่อเลยฮะ
อ่ะ
หอมแดงไปบัฟไปยืนบัฟตรงนี้ลูกเราต้องบัฟต่อหน้าลูกนี่บัฟเอาเลยลูกเอาเต็มที่ลูกสวยๆลูกไป
อ่ะหนูลืมไอ้คำที่มันยาวๆแบบนี้
ไม่ใช่ ไปลูก
ไอ้กระจอก
ไม่ได้เอาแบบเหมือนที่มามิสอนเลย
ไอ้กระจอก ไอ้กระจอก กระจิ๊ อ่ะฉลามเจ็บใช่ไหม
แล้วใคร แล้วใครจะโกรธน้องกูลง
อะไรวะ
เจ็บใช่ไหม
หอมแดงถือมีดขึ้นมาอีโมแล้วด่าเอ้ยเชี่ยทำเชี่ยอะไรกูได้เหมือนที่มีสอนไป หนูต้องคว้ามีดมาแล้วอีโมลูก
อ่า ควักมีด
ใช่ฉับ TikTok ลูกหันหน้าไป
ควักมีดหันหน้าไป
หันหน้าไปเล็งปึ๊บโอ้ยโอ้ยหันหน้านู่นลูก อ้าวอีโมแล้วอีโมแล้วก็บัฟลูกอ้าวอีโมปึ๊บ
อีโมยังไง
อีโมเลยแทงเลยลูกกดแทงทีนึงกดแทงทีนึงเลยเออบัฟลูกบัฟบัฟบัฟ
ไอ้กระจอกกระชุย
เอาเลย เออ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เออมึงทำเชี่ยอะไรกูได้อะบอกไปลูก
ทำเชี่ยอะไรกูได้อ่ะ
เอาเลยลูกเร็ว
อ่าอืมอ่าชุย
ไอสัตว์เออ
อ่า ฉลามเจ็บใช่ไหม
เจ็บใช่ไหมลูกกูแม่เงยกูอยากจะรู้เวลาบัฟที่ใครมันจะเจ็บวะ
อ่ะฉลามโกรธหรือยัง
ยังไม่โกรธลูกเอาอีกลูกมันต้องสวดที่มีสอนน้ำเสียงได้ลูกเอ้า
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก กระชุยกระชุย
ไม่เราต้องแทงเสร็จพอเขาตายแล้วมันทำเชี่ยอะไรกูได้ แบบนี้ลูก
อ่าแล้วมันจะเชื่ออะไรกูได้กระชุยโอเค
ไม่เราต้องแทงก่อนเออไปลูกไปหนึ่งสองสามสติ๊กตัก อ่ะเออ
อ่ะไอ้กระจอกแล้วมึงทำชื่ออะไรกูได้ทุย
ถามเขาดิ
ฉลามฉลามโกรธแล้วแน่ๆฉลามเจ็บ
เจ็บไหม
เฉย
บอกว่าหอมแดงบัฟโหดหรือยัง
หนูบัฟโหดหรือยังคะ ฉลามเงียบไปเลยสตัน
ร้องไห้แล้ว
ๆขำอยู่
บอกว่า
อ่ะ เอา
กลัวยังกลัวยังบอกไปลูก
กลัวยัง
เออกลัวยัง
กลัวก็ได้อ่ะกลัวก็ได้
กลัวก็ได้กลัวก็ได้
ฮ่า หนู น่ากลัวแล้วมามี
บอกว่า ไม่หนูบอกว่า หนูไปเรียนกับมามี่มาวันนี้ความโหด skill การบัฟหนูมันตึงขึ้นไหมถามพี่หลามไหมลูกไป
หนูตึงขึ้นไหมพี่หลามหนูไปเรียนบัฟกับมามีมา
เฉย
เขาบอกเฉยๆเราเลือดมาเฟียเราไม่ยอมช็อตตักลูกไป
เฉยๆเหรอ อ่ะหนูแทง3 รอบแล้วเขาพูดหรือยัง
ไปลูกเอาเลย สุดๆเลยลูกเอาไปช็อตตักไปลูกไป
พี่ฉลาม
เออ
พี่ฉลาม
ทำชื่ออะไรกูได้บอก
ๆนะครับ
ไอ้กระชอกระจุย
งี้ เออบอกว่าถึง แล้วก็บอกว่าถึงรับข้อเสนอกูนะไปลูก
อะไรนะมามี
ถือมึงรับข้อเสนอกูนะมึงตอบกูเงี้ย
ตอบหนูอย่างนี้รับข้อเสนอหนูนะ อ่ะ หนูพูดถูกไหมแบบนี้
มันก็ถูกลูกแต่
ฉลามจมน้ำตายแล้ว ไม่น่าเลย
ไม่ลูกเราจะไปสงสารเขาดิเราอย่าไปสงสาร โอ้ยกูเจ็บหัวว่ะ
เจ็บท้อง
ต่อหอมแดงลูก
อ่ะ ค่ะมามี ฉลามหอมยังไม่ได้แปรงฟัน ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ใช่แค่พี่หลาหรอกมีก็ตายแล้วนะลูกสลบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อามีตื่นมาสอนหนูก่อน
โอ้โอ้ลูกปากหนูน่ะนะมันก็มีกลิ่นอยู่เด้อ โอ้ยพี่สลบไปแล้ว เป็นไงพี่หลามอ่ะรถขอถามก่อนเต็มร้อยให้กี่คะแนนลูกสาว
อ่ะ
คนเล็กเนี่ยบัฟเนี้ย
ให้ 10พอ
โอ้โหไปให้เราสิเขาดูถูกลูกเต็มร้อย
เต็มเลย เต็ม10 เหรอ
10 เต็ม 10
10 เต็มร้อย10 เต็มร้อย เราอย่าไปยอมลูก
อ่ะ งั้นหนูก็แค่เลเวล10อยู่เลยงั้นหนูอัปเดต Twitter เป็นเลเวล10แป๊บ
แม่เอ้ย ลูกกูแต่ละโตเนาะ แล้วมันอยู่ด้วยกันนะแล้วมันเหมือนกันหมดนะ
เออปวดท้อง น้ำตาจะไหล
อ่ะนี่ไง
ผมเลเวล 10ผมจะไม่ทนเลเวล10
หนู
หนูเอา
หนูหนู หนูโพสต์ไป พี่ฉลามให้หนูเวล10แล้ว
อ่ะหนูต้องเซลฟี่ลงด้วยหนูเลเวล10แล้ว นี่พี่ฉลามให้หนูเลเวล10แล้ว
เออ ยังไม่ได้ชี้เอลอีกคนนึงนะ
เออเชียวเป็นพี่หอมแดงต้องให้เชียวจัดการ
ต้องให้เชลสอน
เดี๋ยวเรียกเชียวมาก่อน
ตีกันตาย บื้อกับบื้ออยู่ด้วยกัน
แน่ หนูเลเวล10แล้วหนู up level ไวมากมันมีก่อนหน้านี้หนูเลเวล1
เฮ้ย
โอ้ย
มีหนูปวดท้อง
ผมจะไม่ทนเลเวล10
มีให้อีก5เป็นเลเวล15ไป
เลเวล 15หนูไปทำอะไร
โหวตเลย ใช่ลูก
พี่ให้อีกหนึ่ง
มา up level 16
เพราะว่าหนูน้ำเสียงตอน มันหลุดมาได้อันนึงลูกมันเหมือนอันนึงมันเหมือนอันนึงลูก
อันที่เท่าไหร่อะมามี
เป็น15พี่ให้ 2เป็น
ชุย
ไม่หนูต้องฝึกจากคำนี้ก่อนขากทุย
17 เออไปสอนไปลูกไปสอนน้อง
ขากชุย
เอาสูงกว่านี้สูงกว่านี้
ขากชุย
เอาถุยสูงกว่านี้
ชุย
สูงกว่านี้
ชุย
<laughs> ได้เรารวมกัน
ขากชุย
แล้วทำไมเป็นขาดอะลูก แบบนี้ดิ
อ่ะ คึกคึก คึก
มันคืออะไรลูก แบบนี้ลูก
คึกชุย คึกชุย
มีคือ ด้วย
อ่ะหนูทำอันนั้นไม่ค่อยได้หมามีขากอะคึกชุยขาชุย คึกชุย
ไอ้
คึกชุย
ไหนไอ้
คึกชุย
โจ้เอาบัตรประกันแจ้งชื่อให้นายกยัง
คึกชุย ขาชุยอ่ะพี่บอส
เดี๋ยวลูก
สวัสดีครับหอมแดง
พี่บอสเบิร์บห
อันนี้ตา
มาหลก
นูได้ skill ใหม่มาหนู up เป็นเลเวล10แล้ว
มา
พี่บอสอยากฟังหนูบัฟไหม
มา โดน ฮะ
บัฟไปหอมแดงไปบัฟที่มีสอนทั้งหมด
หนูมาไป
เอ็กช มันจะเชื่ออะไรกูได้อ่ะ แล้วก็
เอาแบบ เอาแบบขากทวิตอะขากทวิตอะทวิตอะ
กระชิ
เอาลูก
เอาใหม่เอาใหม่
ไปทำไหนไป
เอาใหม่นะ
อ่ะหนูหมดแล้วกระชิ
หนู
ใครสอนเนี่ย
อามีมามีกับพี่ลิกแล้วก็พี่หนู
ดีๆทั้งนั้นอันไหนดีก็จำเด้ออันไหนไม่ดีก็อย่าไปจำ
มันดีใช่ไหม
ไหนแล้วไอ้ ลองไปฟังพี่ฉลามให้ฟังให้ลุงฟัง
ไปลูกไป ไปไม่ช็อต TikTok ลูกหอมช็อต TikTok ช็อต TikTok ใส่ฉลามใส่พี่หลามไปลูกไป
พี่หลามอีกแล้วพี่หลามรอบที่สี่
เอาเลยบอกว่าถึงรับข้อเสนอกูได้ ไปขู่ไปลูก
อะอะไรรับข้อเสนอนะมามีมันรับข้อเสนอได้ไหม
ไม่ตอบคือรับข้อเสนอกูใช่ไหมโอ้
อ๋อ
ไม่ตอบกูถึงรับข้อเสนอกูนะไปลูกไป
อะไม่ตอบแสดงว่ามึงรับข้อเสนอกูนะ นี่แน่
บับไปลูกบับไปบับบับ
ไอ้กระจอก
เอาเลย
กระชุย
ขาก
ทำอะไรกูได้ จำไม่ได้
มึงทำอะไรกูได้อะ
ต้องทำเชื่ออะไรกูได้อ่ะไปแล้วสิอ่ะ
เรียบร้อยกูเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวฉลามเตะ ฉลามเตะออกเซิร์ฟที่กูฮา
อ่ะ
กูว่าตายกันหมดนี่
เลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับฉลาม
ไม่ครับ
ผมไอ้โซ่มาคุยเรื่องเสื้ออะไรใช่ปะ ผมก็จะฝากตามเรื่องให้หน่อยเพราะว่าเผื่อวันนี้มี
ยัง
story ครับ
โอ๊ต
ฮะ
หอมหิวข้าว พี่โอ๊ตหอมหิวข้าว
หอมแดง
ครับ
คนเลยมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้ได้ฟาร์มบ้างไหมเนี่ย
หนูเหรอไม่ค่อยได้ฟาร์มเลย ไหนขอดูหน่อย
โอ้โหดูเสียงดิ
นี่ไม่ได้ขอนี่นับวันหนูยิ่งเป็นโจรแล้วนะหอมแดง
ไม่มีเลย
หนูไม่ได้เป็นโจรหนูเป็นคนดี
แจ้งแล้วครับ
ดีไม่ถือมีด
อ่ะ
เลยครับ
นะ จุกไม่ได้ อามินหนูล้วงกระเป๋าเขาไม่ได้
ไปอ่ะ
พี่โอ๊ตหนูล้วงกระเป๋าไม่ได้
ใช่เหรอลูก
หนูล้วงไม่ได้
ก็ต้องให้เขาอยู่นิ่งเหรอลูก
นั่นแน่ ไอ้เจ้านี่เหลี่ยม น่าแล้วพุทลม
นี่ไงได้ละโอ้โห5,000หนูขอ1,000ได้ไหม
เฮ้ยใครเขาจก5,000ไปอ่ะ
ไอ้รถวิ่งไปนู่นแล้วรถจะนำไปนู่นแล้ว
ยัง
5,000มา เงินทั้งชีวิตผม
หนูไม่ได้เอาไป
ด้วย
อ่ะพี่อยากทำมันมี
หอมแดงช่วยมามีด้วยลูกหอมแดงช่วยมามีด้วยมามีไม่เคยทำร้ายเขา หอมแดง
อ่ะ
เอา หอมแดงอย่าลืมบัฟลูกเออบัฟด้วยลูก
อ่ะไอ้กระชอกช่วย
เอาบัตรแก๊งด้วยไอ กุชชี่เอาไอ้นี่ด้วยป้ายร้อนด้วย
ค่ะช่วยทำอะไรไม่ได้หรอก ยศ
กูไอบัตรด้วยนะ
ว่าไ
ทำอะไร
ฉลาม
ง
หนูไม่ได้หรอก
ไอบัตรไอเนี่ยไอบัตรแบบ
นี่ก็ต้องเป็นอาพี่ดีงั้นน่ะ
ให้บัตรใช่ปะไหนยกมือดิ
ทำไมอ่ะ
กุชชี่ยกมือ
นั่นยายพี่ไง
คือยาย
เอาบัตรได้แล้ว
หนูเป็นลูกของมามี
กด
เป็นลูกของยายก็ต้องเป็น
เอาดีลิท
โอ้เป็นลุง
พี่โรส
ลงมาไอ้กระชอก
กุชชี่ส่ง
ว่าไงน็อตมาดิ ออกช่าง
แป๊บ
รายชื่อให้พี่
เดี๋ยวไปออก
เอาบัตรแก๊ง
ฉลามด้วยนะ
ครับ
ก่อนได้ไหม
ในนอกประเทศอ่ะ
ได้เอ็มไปออกช่างก่อน
ผมอ่ะออกแล้วแต่ว่าเขามันไม่มีคนปลดยศอ่ะ
ส่งแล้วใช่ปะ
อืมอืม
ผม
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับฉลาม
อืม
ฮัลโหลพี่หลา
อืมอืมอืม
ได้ไหมลูก
อืมอืมอืม ให้เลยหนึ่งนิ้ว
ไม่นานไม่นาน
อ่ะมีแค่หนึ่งนิ้วเหรอ
ไปบ้านกัน
เขาไม่อยู่
Yeah
เขา
ไปบ้าน
ไปรอ
ไม่อยู่
เปล่าไปบ้านเปล่า
เปิดกุญแจ ที่
ไปบ้านไหน
ไปรอเปิดกุญแจบ้านก่อน
บ้านเอลิกา
ไปบ่อยแล้วตรงนั้น
ไปบอกเราเคยเข้าไปข้างในยังอ่ะ
เคยเข้าไปแล้วเข้าไปทุกซอกทุกมุมเคยกระโดดตึกด้วย
กูเลยล่ะ เวอร์ไปเปล่า ไปหามามีไปและไปบุยโดนไปตั้ง 5,700ไม่คุ้มเลยแม่ง
อ่ะเดี๋ยวก่อน หนูอยากขี่รถอ่ะ
อ่ะ
หนูกำลังฝึกจี่รถ
เอ๊ะ
เต็มระบบเต็มระบบ
โอ้นายมีมาเต็มดูสภาพแล้วเอ้งใครวะ
เต็มระบบ เต็มระบบ
ฮ่าได้แล้ว
ปลดล็อกได้ปะไหนขึ้น
สวยลูก
เวอร์
พี่ดูลูกหนูดีไม่เต็มระบบ
<laughs> ฮ่า
เวอร์ทำได้ไงอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
อ่ะทำอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ที่คุณดาวที่คุณดาว
เขาบอกว่านายลองขโมยอะไรสักอย่าง นายขโมยไปแล้วให้รอก่อนงั้นไปงัดคนอื่นนะ
มันเป็นเละเป็นบุย ไปบุย
ครับลูกเลยค่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่พาไปตีบัตรแก๊งแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าแก๊งนี้
พี่โปเช่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มาทำงานแต่เช้าเลย
อ๋อต้องมาตีกุญแจตู้เพราะว่าเมื่อวานโดนลากเอ๋อ
และติดหรือยัง
นี่กำลังไปตีนี่
จะไปตีที่ไหน
เลเวลไม่ตีที่นี่แล้วตีที่นี่แตก
หนูไปอยู่เป็นเพื่อนไหมหนูว่าติดแน่นอน
โอเคขึ้นมา เอา
ให้หนูถือของไปให้เหรอ
ไม่ใช่ของมีแล้ว
อ่ะหมายถึงว่าทำไมไม่ขึ้นไปตีข้างบนตรงนี้
ไม่เอามันแตกข้างบนเนี้ยมันแตก
ถ้าพี่จะให้หนูไปด้วยหนูมีค่าจ้างนะรู้ไหม
ค่าจ้างด้วยเหรอ
มีค่าจ้างอ่านไปไม่ได้แล้ว
อุ้มน้อง
ฮ่า
มีโชชิเอลมาอย่าง
อืม
ฉลาม
ใช่ครับ
กุญแจตู้ที่นี่กับที่เลเวลเปอร์เซ็นต์เท่ากันไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ถามเฉย
ไม่รู้ไม่รู้
ๆอืมมีความลับนะเนี่ย
ก็ไม่รู้จริง
ฮ่าหนูจะตกน้ำนะอย่าปล่อยหนูนะ
ค่ะ
นี่พี่น้องเขารักกัน
หนูหนูหนู
ดีมากเลี้ยงน้อง
หนูหนู
อืม
หนูทำให้พี่ขำในรอบหลายเดือนแล้วนี่
อ้าจริงเหรอ
พี่เขาเศร้ามาหลายเดือนมากใช่ลูกพี่เขา
ทำไมอ่ะ
เขาโดนทิ้งมาเลยใช่เลย
พี่จะตอบแกเฮ้ยพี่ลูกเราร้องเพลงพอนะ ไปร้องเพลงให้น้องฟังไปเดี๋ยวนี้มาแป๊บนึง
อกหัก
หนูได้อะไรอ่ะ
อืม
นี่ไงพี่หลานเดี๋ยวพี่หลานเขาให้10,000ค่าขนมไปร้องเพลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มา
ใช่ปะ
พี่หลามให้แล้ว10,000เดียวเองเดี๋ยวนี้มา
ไม่ได้กูให้ไม่ได้
แสน
พี่หลามเขาให้ข้าวอะไรก็ให้
จะบ้าไม่ได้ไม่ได้
ข้าวอะไรก็ให้พี่เหอะพี่ลูกหนูอะสักจานไป
ให้ไม่ได้
ทำไมให้ไม่ได้
ไม่ได้หนูไม่มีแก๊ง
เออมันมีแก๊ง
ให้ไม่ได้กูเป็นนายก
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวมีพาไปบอกพี่จอนว่าพี่หลามติดตังเรา10,000โอเค
ใช่ใช่
โอเคลูกไป
ติดตังค์แสนหนึ่งแท็กคันหนึ่ง
ใช่เงิน30 ล้านไป
<laughs>
ตัว